สุ่มผลกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ไป ไปสุ่มผลกันดีกว่าครับท่านผู้ชม <laughs> อยู่ดีๆก็บักมีปีกมังกรเฉยเลยครับท่านผู้ชม มาเรามาสุ่มกันเลย แกต้องการซื้อผลใช่ไหม อ้าว โอเค นะ โอเคครับ บักไม่นะบักอย่าบักสิ ไม่ ไม่ บักเรียบร้อยแล้วครับ ปีกติดหลังเฉยลี บักเรียบร้อย โอเคครับผมได้ผลยาง ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ สำหรับผมนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ดีละ โอเคครับ บ๊ายบาย